สนามบินวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เพราะว่าน่าจะเป็น flight ที่จะเป็น flight สุดท้ายของวันนี้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชม และสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ ที่ฮาวายอยากจะมาแชร์ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะตอนที่เราเข้ามาเช็ค ในตัวของตั๋วนะแล้วก็จะใช้สแกนกระเป๋านะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยทุกที่ทุกประเทศนะท่านผู้ชม จะต้องตะโกนว่า แล็ปท็อปมือถือคอมพิวเตอร์มีอะไรเอาออกมาเรียงอะไรกันให้หมดเลยอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาไม่มีตะโกนแบบนั้นแล้ว แล้วก็เขาก็จะมี เครื่องสแกนพิเศษ ซึ่งฮาวายเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นเครื่องสแกนที่เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะเรียงกันเลยนะ แล้วก็เขาสามารถที่จะสแกนได้เลยนะว่ามีอะไร มีของอะไรอยู่ในนั้นบ้างท่านผู้ชม แล้วเนื่องจากว่าฮาวายเนี่ยเดินทางมาหลายประเทศแล้วท่านผู้ชมนะสิ่งที่ ฮาวายไม่เคยได้สัมผัสเลยก็คือถ้ามาอเมริกาเนี่ยนะคะเวลาเราสแกนกระเป๋าสแกนอะไรซึ่งเป็นเรื่องปกติท่านผู้ชม แต่ว่าที่นี่ต้องถอดรองเท้านะคะคนที่ใส่รองเท้ายากๆมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮาวายก็ขอแนะนำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางภายในประเทศโดยเครื่องบินนะคะหรือว่า ระหว่างประเทศที่มาอเมริกานะคะเวลาเข้าสแกนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสแกนกระเป๋าถือสแกนอะไรก็ตามนะอย่าลืมถอดรองเท้าเพราะว่ามันเป็นปัญหามากนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนไม่ยอมถอดรองเท้าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกที่นี่อเมริกานะคะมันเป็นไรค่ะแล้วก็มันทำให้คุณนะคะต้องทำงานสองต่อนะคะต้องกลับมาถอดรองเท้าแล้วก็มาใส่ตะกร้าใหม่นะคะแทนที่ของของเราเนี่ยจะอยู่ในตะกร้าเดียวนะจะต้องเป็นหลายตะกร้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งที่ฮาวายมาเล่าสู่กันฟังค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ฮาวายก็กำลังจะไปที่ฮูสตันฮาวายก็มาแชร์ประสบการณ์นะแล้วก็มาบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้บ้างท่านผู้ชม ฮัลโหลฮาวายก็ไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ